สบายดีท่านผู้ชม <coughs> นะ สารซองจ้ะนะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหนองหอยปังพี่น้องเอ้ย วันที่ 10 มางานอันศพ งานศพอันแม่ของเสี่ยวอันบ่าวหมีพี่น้อง จักเพิ่นเสียตั้งแต่ตอนใด
กะทันหันโพด จะตั้งตัวนำก็บ่ทัน
คือจั่งว่าหากะลงไปบ่เจ๊เจ้านะ
มันกะลง ข่อยมันกะลงมันนี่นะ
บ่ทันพอเดือนนั่นน่ะ
เดือนกว่าเฮ้ย
กินไหมสาคร ทอดยังนะเจ๊
หมู
ถามกันก่อน ก่อนสิกินก็ได้ จักเท่าใดปีแล้วเนาะ บ่ได้เห็นกันนะ เห็นกันแต่ในเฟซ
เห็นแล้วค่ะ มันบ่คือเก่า พ่อเฒ่ากินข้าวซะ
กินไหม กินแล้วเฮาก็กินนะ ก็มา
เห็นกันตั้งแต่ไปเที่ยววัดภู ปีใดเฮาไปนั่นเจ๊
หลายปีแล้วเนาะ
บ่ทันฮอดนะ
4 ปี
ประมาณ 4 นี่แหละ 19 บ่ 2019
ประมาณนั้น
กูก็บ่ได้มีเวลา เชื่อบ่ว่า ตื่นนอนมากูยังบ่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน ยังบ่ได้กินข้าวเช้าปานนี้
เฮ็ดจั่งใด ขายดีแล้วเนาะ บ่บ่
ถ้าว่าขายดีบ่เจ๊ กะ
มันยังใหม่บ่
กะยังใหม่เนาะ แบบว่า ยังบ่ทันว่าดีดอก กะเรื่อยๆ
ขึ้นสวรรค์เนี่ย ซื้อของจนมืด
เมื่อวานนี้ก็ขึ้นสวรรค์ บ่ แม่เพิ่นนี่เพิ่นเสียตั้งแต่ตอนใดนี่
เมื่อคืนนี้ตี 3
คือจึงว่าหากะไปนอนอยู่โฮงหมอบ่
นอนโฮงหมอจักมื้อ 5 มื้อ
ตอนอันมึงลงไปกูมาแล้วว่าเราเซาแล้ว
เบิ่งสีหน้าแล้วกะ
ก็เริ่มหัดย่างแล้ว
เบิ่งสีหน้าแล้วกะคือจั่งว่าเนาะ บ่ได้แม่นสิโซหนักหนา
เออ ตั้งแต่เราโซหนัก ตั้งแต่
แล้วก็ไปแบบบ่ให้เฮาตั้งหลักนะ โทรมาแล้วมื้ออันก่อนลาวสิเมื่อยนะ ก็โทรมาคุยกับลาวนะว่า ถามว่าเป็นจั่งใดแม่ เออ ไคแน่อยู่ บ่เมื่อยปานใด อันบอกว่า บ่ต้องห่วงแม่กะซ่างว่า แม่บ่ปวดปานใดดอก ว่าจั่งซี้ แล้วก็ว่า เออ เซาซะแม่ เออ แม่ก็สิเซาแล้วล่ะ ยามมื้อแลงมา 5 โมง อีพ่อก็เมื่อย เมื่อยแล้วควงเขเข้า แล้วทีนี้มันบ่ไหวเลย แจ้งมาแล้วเขาก็เลยใส่ออกซิลงมา ก็บ่ได้ฮู้ เสียอยู่พี้
แม่ข้อยแฮ่งคักๆ แล้วเจ้เอ้ย ยามมื้อเช้าน่ะนั่งกินข้าวนำกันกับอ้าย ตอนเที่ยงมาละเป็น แล้วก็สวอยแล้วก็ไปเลย ตั้งแต่เที่ยงมาเสียทุ่มกว่า
มันก็กะทันหันสำหรับเฮาเนาะ มันจั่งใดเฮาบ่ได้อยู่นำหั้นนะเฮาคุยแบบ
จนแบบ
โทรมาคุยอยู่ตลอด ก็บ่ได้เป็นหยัง ก็บ่ไคแน่ โทรมาก็ไคแน่
แต่ว่าดีที่ว่าลูกเต้าอยู่เบิด อันนี้นะ
เมื่อวานโทรมา
ซุมเฮาเนาะ
เมื่อย เมื่อยเข้า เมื่อยเข้า ก็เดี๋ยวว่าสิถ่า แล้วก็คืนนี้ตี 3 กำลังนั่งรถมาฮอดสารคาม แม่เบิด ใจเขาก็จะขาด
เข้าใจความรู้สึกเขาแหละ แต่ว่า
เคยพ้อแต่หมู่ยังว่ามันพ้อเจ้าของเลย ใจก็สิขาด
มันทำใจบ่ได้ ได้แบบว่า
มันบ่ได้เห็นนั่นนะ มันแบบ มันบ่ได้เห็นอันตอนเราสิไปหั้นนะ มันแบบ จั่งใด มันเลย มันจุก
เจ้ามาฮอดแล้วก็เขาเจ้าใส่หีบใส่โลงเรียบร้อยบ่
เขามาฮอดมัน 10 โมง ใส่ไปแล้ว แต่เขาเฮ็ดแล้ว
ก็แม่นหั้นแหละ เอาไว้เฮิงหลายคนก็บ่อยากให้ไว้เนาะ เอานอนไว้ก็
โอ้ย
<coughs>
มื้ออื่นบ่
เบิ่งที่เจ้าอันลงในอันเฟซตอนเราไปนอนโรงหมอ คือจั่งว่าธรรมดา ก็ธรรมดานะ ข้อยเบิ่งนะ ก็ส่ำคนแบบป่วยธรรมดาแหละเนาะ
เนาะ แต่ว่าข้อย ในความคิดของข้อยนะ ข้อยคิดว่าแผลลาวน่ะเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด ข้อยคิดว่านะ แต่หมอทางเฮาน่ะเนาะ เฮาก็บ่ได้ว่าสิว่า เออ
เฮาก็อยากแผลมันแห้งเซา
มันแห้งแล้ว แต่ว่าบัดทีนี้ทางในมันก็อาจสิยังบ่เซาเนาะ เป็นแบบทั้งเส้นทั้งเอ็น
คู่มื้อนี่นะ แนวนี้แล้วแบบว่า คนนะ
หมอทาง
เวลาสิเสียนะ ฮู้สึกสติ ฮู้โตเบิด บัดสิไปน่ะไปไวๆ บาดเดียว
ก็บ่ได้ว่า โทรมายามใดก็ว่าบ่ได้เมื่อย บ่ได้เมื่อย เลยบ่ต้องห่วงแม่ก็จ้า
ลาวปกติหั้นแล้ว มันลาวจั่งเว้านะ
แต่ว่าเราเก็บอาการ เราบ่อยากอันนั้น
เราเป็นคนใจแข็ง
เก็บอาการหากสิบ่หนักปานใดดอก
บ่อยากอันนั้น
ลาวจั่งเว้าออกมาได้นะ แต่ว่าพยาธิที่เป็นอยู่หั้นเด้ แบบว่ามันมาแฮงหั้นเด้
แบบว่าเม็ดเลือดขาวเลาน่ะกะหลุดแฮง เบาหวานเลาก็ขึ้นหลายโพด บัดนี้แบบคล้ายๆ มันน็อกไปเลยนะ เฮาคิดว่านะ ความคิด
แม่น เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เบาหวานแตก
เบาหวานแตก
ช็อกเบาหวานบ่
เฮายังบ่ฮู้เลยซองอีหยังอันนี้
ซองบุญ
ซองบุญแจก
แบบบ่ต้องไปแผ่อีกหั้นเด้
คือหามื้อได้แล้ว แบบว่า
นางสิอยู่แต่ไทย
แจกซองเลย แล้วก็
ปกติน่ะเดิมทีน่ะนางอยู่นำกัน สองนางนี่พี่น้องเอ้ย
ไปกรุงเทพฯ มันเป็น 20 ปี
<coughs>
นางอยู่นำกันนี่จั่งบ่ฮู้ซ้ำนี่ว่าซองหยังนี่ เวลาเฮามากินทานนำนี่เพิ่นก็ให้ซองเลย เฮาก็บ่ต้องไปแผ่อีกนี่
หามื้อไว้อันนี้ หามื้อไว้แล้ว ก็คือได้ซองก็คือแจก
วันที่ 10 อันนี้เนาะ มื้อนี้วันที่ 4 บ่
ที่ 3 บ่
จ้า ข้อยก็หลง
ที่ 3
3 ได้ข้อยว่า
มื้อที่ 4
ที่ 3
เบิ่ง
7 มื้อ อาทิตย์หนึ่ง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 คือหลายมื้อเจ๊
อาทิตย์หนึ่ง
ทางบ้านนี่เอาอาทิตย์หนึ่งบ่หรือแนวใด
มันมื้อ
แล้วแต่เตรียมพร้อม เขาหามื้อให้
เออ ความพร้อมของเจ้าภาพ ของบ้านหั้นแหละเนาะ
ความพร้อมของ
ของบ้าน
ของเฮาเอง
เออ
ของแม่ใหญ่อะ แม่ใหญ่นะ ลาวตั้ง ลาวสั่งไว้อยากได้หมอลำ หาเงินบ่ทัน คันเฮาสิบ่ให้ คือสิบ่จบหั้นนะ แม่ขอหั้นนะ
โอ้ย ขนลุกเด้เจ๊เอ้ย
แล้วขอแล้วมันจะได้หมอลำ บัดทีนี้ก็คันแล้วงานก็ปรึกษาหยังกัน หาเงินแล้วบัดนี้
คันเอาไว้แบบสองสามมื้อบ่ทัน อันนี้มันก็เยินอาทิตย์หนึ่งก็เพื่อเตรียมของ
หาเงินอยู่ไส เฮาสิหาเงินอยู่ไส หมอลำ
ใครอยู่แบบว่า
สั่งไว้จนฮอด
ลาวมีโอกาสสั่ง แม่ข้อยน่ะบ่ได้สั่งเลยเด้
แล้วก็เตรียม
แม่ข้อยนะ
วันนี้ลาวสั่งจนฮอดมื้อ
บ่สั่งอีหยังไผ แม่ข้อยนะ ไปแบบเฉยๆ บ่เว้าหยังอีก
แต่ว่าที่นี่ข้อยผัดหาเงินบ่ทันเลยเนาะ หว่างก่อนมื้อบุญข้อยก็โอนมาวันที่ 20 วันที่ 25 นะ โอนมาว่าซะ โอนมาให้ซุเพิ่นไปหาหมอน่ะกะ 16,000 เงินเดือนเฮาก็แค่มื้อละ 500 เนาะ สิไปหาอยู่ไสทัน แต่ละเดือน
ชีวิตเงินเดือนเนาะเจ๊ มันก็พอส่ำนั้นแหละ
แต่ละเดือน แต่ละเดือนค่ะ
เออ ลูกชายเพิ่นบ่นี่
สบายดี
มึงดูผู้
สบายไหมลูก
สบายดี
เออ สบายดีพ่อ โดยลูกโดย จะแม่นแบบตาซังแฮงกะอ้วน
สบายดี เอฟซีพ่อบอยนั่นนะ เอฟซีพ่อบอยอยู่ในกล้อง สบายดีนะลูก ลุกขึ้นดีๆ ลุกขึ้นดีๆ สบายดี เอฟซี
ไปเอฟซีครับ เอฟซีเจ้าเขาเด้
สบายดี
สบายดี
ลูกชาย เคยไปเที่ยวฮอดกรุงเทพฯ ได้นี่เนาะ
ไปประจำ ก็ไปกับลาวแล้ว ไปกับแม่ย่า ของลาวพาลงแต่ละปี ตั้งแต่ลาวอัน
เฮาเคยไปเที่ยวอันวัดภูจำปาสักนำกันพี่น้องเอ้ย กับแม่ใหญ่ กับยายผู้เพิ่นเสียนะ เฮาก็เห็นคาดหน้าคาดตากันอยู่ตลอด ตอนนั้นแหละก็บ่ค่อยได้ทักกัน แบบตามบ้านตามหยังก็เห็นอยู่
ลาวไปไวโพด
ลาวหังกำลังย่าง
อายุลาวเท่าใดล่ะเจ๊ ฮะ
ย่าง
58 นี่
ยังอันนั้นอยู่
เบิ่งหน้าตาลาวก็ส่ำนอนหลับ
โทรไปบอกกับเจ้าของเขาเจ้า
ข้อยตื่นมานะ ข้อยเปิดอันโทรศัพท์ขึ้นมานะ ข้อยน่ะเห็นโพสต์ของเจ้าก่อนหมู่ดู ข้อยเปิดเฟซเข้าไป อ้าว ว่า โอ้ย จะแม่นเด้ กำลังพางขี้ตาอยู่จนแบบจน
ฮอดก็บ่ท้า ข้อยก็ยังว่า คือสิแม่นลาวก็บ่ไหวเนาะ ก็บ่ตีลาว มันก็เบิดเวรเบิดกรรมลาวแล้วนะ
มาส่ำนี้ เจ้ามีพี่น้องกันจักคนซะเจ๊
สี่คน ข้อยเป็นคนที่สาม
สี่คน
สามพี่น้องเขาอยู่บ้าน ข้อยบ่ได้อยู่นำเขา คือว่านี่แหละเนาะ
มันสิเสียใจตรงที่ว่าเฮาบ่ได้เห็นหั้นแหละเจ๊
บ่มีเวลาอยู่นำ
บ่มีเวลาอยู่นำแล้วเนาะ คันอยู่ คันสิมาเบิ่งแม่ตอนป่วย ผัดเจ้าของผัดสิบ่มีเงินค่าหมดค่าหมอเนาะ อ้ายน้องก็บ่มี เจ้าของก็จำเป็นได้ไปหาเงินส่งมาค่าหยูกค่ายาเขาเลย
เงินคำมันแฮ่งก็หายากเนาะซุมื้อนี้เนาะ ค่าใช้จ่ายก็หลายขึ้นได้ซุมื้อนี้เจ๊ อิหยังอิหยังก็เงินเบิด อย่างคือหมูนี่เขาเจ้าขายเป็นโตนี่ก็โลละโลได้นี่นะ
บ่แม่นสิถูก
เจ๊สาคร สวนผักมึงมีหยังในเก็บ เอาเพิ่นบ่ได้เก็บผักมาเนาะ แก่ไปแล้ว
ตื่นมากูมาแต่เช้า
โอ้ย เสียใจนำเจ๊หั้นนะพี่น้องเอ้ย
อย่าดื้อได้ลูก ไปเล่นทางอื่นไปลูกไป
อันนี้แม่นเบิดแม่นบ่นี่เฮือนนั้น
อันนี้เฮือนผู้อ้าย แต่ผู้นี้เฮือนผู้น้อง อันนี้เฮือนเอื้อย เฮือนข่อยในฝั่งพู้น เวียดอยู่
หึ
เวียดอยู่
โตใด หลังใด
นี่ตรงกูคามนี่พ่อ เวียดเช่า เวียดเฮ็ดงานอันนี้แล้ว
เออ
ให้เวียดเช่าอยู่ บ่มีเงิน พอได้เงินพาแม่ไปหาหมอ
แม่นๆ เจ๊ แม่นๆ ดีคือกัน ดีกว่าปะไว้ซื่อๆ เนาะ
ปะไว้ซื่อๆ ก็พอได้ให้ค่ายูกค่ายาแม่ใหญ่แล้วเนาะ
ไปวอยๆ เนาะ
ไปแบบบ่ถ้าบ่ห่วงหยังเลย
เข้ามาเห็นถังออกซิแล้วคิดพ้ออีพ่อ
นี่เราใส่ออกซิเป็นเดือน แต่ละมื้อใส่ออกซิไว้
พ่อข่อยแฮงใส่ออกซิไว้เกือบ 2 เดือน
แม่นะมื้อหนึ่งกับครึ่ง
ครับ แล้วลงมาก็ใส่อันนี้ ใส่ลมไว้บ่
ใส่ลงมาแต่พู้นแหละ ใส่ลงมาแต่สวรรค์
โอ้ย จะแม่นเนาะ ไวอีหลีหลอ
ใส่ลงมา
เบิ่งฮูปโพสต์ลงเฟซนี่คือแบบลาวนอนคุยกับเจ้า
นอน คือลาวเว้าง่ายๆ ซะ ลาวเฮ็ดบ่ให้เฮาห่วงเนาะ เฮ็ดบ่ให้เฮาคิดมาก
แม่น กินๆ เฮ้ย แซ่บอยู่